ครับคลิปที่ 2 ของเตาที่ 22 นะครับ ไม้แผ่บารมี ตอนนี้ <coughs> ถ้ามองลอดช่องข้างบนเข้าไปนะครับ จะเห็นเปลวไฟเห็นเปลวไหมครับ เปลวไฟที่ติดแก๊ส อันนี้มองทะลุเข้าไปเพราะว่า ไอตัวช่องฟืนเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีเปลวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
แล้วท่านจะไปสู่สวรรคตนะ มีสติ
ตรงช่องใส่ฟืนเนี่ยเราใช้ฟืนไอ้ท่อนใหญ่แห้งสนิท พอหมดเปลวปั๊บเนี่ยนะครับ พอเปลวหมดปุ๊บ ไอ้เปลวไฟตรงนี้ก็จะไม่เข้าไปละ ส่วนข้างในที่มองเห็นเป็นเปลวนู้นอ่ะก็เป็นเปลวจากแก๊สของฟืนที่ติดนะครับ แล้วลักษณะควันก็เป็นควันบ้าที่เริ่มมีน้ำหยดละนะครับ ไปดูอุณหภูมินะครับ
อยู่พ่อต้องคุยกับหลานนะ เห็นหน้ากันอยู่เนี่ย
อุณหภูมิจุดที่ 1 704 เพราะเป็นไฟเปลวไฟจากแก๊สนะครับ จุดที่ 2 289 จุดที่ 3 224 จะเห็นว่าอุณหภูมิควันเห็นไหมครับปาขึ้นไป 114 ซึ่งแตกต่างจากไม้ไผ่ที่เราอบ
เพราะว่า
กระบวนการเผาไม้ไผ่ นะครับ
พระเจ้าอยู่หัว องค์ก่อน
โอเคอุณหภูมิแบบนี้ก็ สังเกตที่จุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 2 เนี่ย
กับท่าน
ถ้าอุณหภูมิถึง 300 286 เนี่ยถ้า 300 จุดที่ 2 เนี่ยแสดงว่าก็น่าจะสตาร์ทติดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือนิดนึง
คนเดียว
พอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นอย่างนี้แล้ว พอไฟติดมองเห็นไฟข้างในติดเป็นเปลว เป็นเปลวเห็นได้ชัดนะครับ เป็นเปลว เปลวจากก๊าซ
สังเวชนียสถาน
มันข้างล่างมันเหมือนจะใสๆแต่ว่าข้างบนจะเป็นเปลวแดงข้างล่างเป็นสีเขียวๆสี ฟ้าๆอะไรอย่างนั้นนะเป็นเปลวจากแก๊ส ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ก็ให้ปิดช่องฟืนครับ
ระลึกถึง
ปิดช่องฟืนใช่ไหมครับ อันนี้เราปิดอยู่แล้ว
ท่านเคยอยู่ตรงนี้
ปิดช่องฟืนให้สนิทที่สุดแล้วก็
สถานที่
ปิดช่องบนเลยครับ
ที่นี้ เมื่อก่อนท่าน
ปิดช่องบนด้วย
อย่างนี้
เราจะไม่ดูละอันนี้
โลกนี้
ปิดช่องบน
พระศาสดาดีที่สุดประเสริฐที่สุด
ปิดช่องบนเพื่อตอนนี้ความร้อนจากไอถ่านเนี่ยจะเข้าไปสนับสนุนข้างใน
เพราะอะไร
นะครับ
ได้สติและปัญญากลับมา
ปิดช่องบน เราจะปิดเมื่อไม่มีเปลวข้างหน้าเลยนะครับ เปลวไม่มีแล้ว
ไม่ฉลาด
ตอนนี้เราปิดช่องบนเพราะอากาศเข้าด้านล่าง
ต้องมีเหตุ
ไปเผาไหม้ช่วยตรงนี้เผาไหม้แล้วก็ไล่อัดเข้าไปนู่นนะครับ
รู้ว่าเราจะทำอะไรเราจะเชื่ออะไร
แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือไปเซตระบบเก็บน้ำส้มควันไม้ แต่ยังจะไม่เริ่มเก็บนะครับ
ที่ชั่วๆก็อย่าไปทำ
เราสนับสนุนให้ข้างในเนี่ยติดเต็มที่ก่อน เรายังจะไม่เก็บน้ำส้มควันไม้แต่ว่าเซตไว้ก่อน
แล้วมีผลมี
นะครับ ให้ไอ้ตรงนี้มันเป็น
ปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม
เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ก็ต่อเมื่อเราตักไอ้ถ่านข้างห้องเผาไหม้นี่ออกเลย
ด้วยสมถะและวิปัสสนา
นะครับ ให้ไฟติดแก๊สข้างในนั้นนะ ให้เป็น น้ำส้มควันไม้ที่ออกมาจากกระบวนการ carbonization หรือกระบวนการกลายเป็นถ่านข้างในเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เอาน้ำส้มควันไม้จากการสันดาป
ลังเลสงสัยความฟุ้งซ่าน
โอเค คลิปนี้สั้นๆ แต่ว่า
ถ้าเราฝึก
มีประเด็นสำคัญนะครับว่าไอ้ช่องบนเนี่ยเรามองทะลุเข้าไปเห็นไฟติดแก๊สได้ในกรณีของไม้เบญจพรรณ
นิวรณ์ไม่ถูก
นะครับ สวัสดีครับ
จิตมีความสุข